ก็หมายถึงว่า มันจะบ่เห็นสีจริงๆอ่ะ เพราะว่าแสงมันหลอก
เสียงมันหลอก
มันต้องใช้กล้อง
เพิ่นคือสิบ่นับดอกเนาะ กดไปอั่นไหมผู้ใดเสียก็อย่า
ลายเลขา
ถามหาเด้อ
เว้าแต่ว่าเขาบ่ลงไว้เด้อค่ะ
ครับ
ฮะ
แม่ก็ลงไว้คือกันนะคะมีจักชิ้นจักชิ้นนั่น
ลงไว้ก็ลงไว้ตัวผู้ใดสิไปรู้เนาะ
โอ้ บ่ได้แพงเลย
อันนี้ของหมอเลย
นี่ลายสัตว์หวาย
หมอยายอันนี้เจ้าหมออะไรถอราษฎรเขาเนี่ยถอ
งาม
พี่จอบ
ไล่ยังนี่
ได้กี่บกบุก อันนี้มีเขาเด้อเขาเก่าหมูเก่าเก่า
ตัวงามไหม เอาไปตัดเสียก็ยังงามไหม
นี่ลายไข่มดแดงเนาะ อ๋อ นี่รอย ขอบพระราชทานครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ลายดอกพิกุล สีม่วงอ่อน ครับ นี่ลายดอกพิกุลนะ ลายดอกพิกุล งามแน่นอน แต่ตรงนึงคือใส่เป็นผักกินไปเลย นี่ป้ามัดเองได้บ่
อืม มัดเองมัดเอง
ไอ้ตรงนี้เนาะเป็น
อันนี้ตีนมัน
ตีนมัน
ตีนมันกลมสน ตีนมันจะตี ไปเอา
เอาเลยตามเลย อ้าว ขี้รุด
วันวลีราชทาน
แต่เขาเห็นขายข้างนั้นเลยนี่
ราชทานนี่จะค่อย
เขาที่ตากับตัวนี้
ถ้าเป็นตรงหนึ่งก็ประมาณ
2 เมตร
2 เมตร
บ่เขาบ่เอาเห็นบ่นี่
ผู้ใดสั่งฟืม
โอ้ลืมลองทีนี้
อืม
ตั้งแต่พ่อกินอะไรลืมลองนะ อืม อันหมู่นึงเขาไปอันนี้ยังว่าสีธรรมชาติป่านี่
อืม
เขาไปตลาดนี่
ผู้ใด
สามชิ้นเพิ่นเขาไปขายอันงานขวดเนี่ย
เขาเห็นเขาใส่ผ้าไหมก็จัง
ไหนมาเพื่อค่ะ